สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 7 December นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily นะคะ ขึ้นไปติดอยู่ที่resistance อันนี้เป็นทั้ง support ทั้ง resistance นะคะ ที่ 1848.42 ที่เราดูไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เนาะ มันน่าจะไม่ผ่านนะ ดูว่าถ้าเป็นมุมมองที่ Daily นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณ กดดัน Red Dot เกิดขึ้นแล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดันราคาลงมาสักพักหนึ่งได้นะคะ อันนี้คือมุมมองที่ Daily นะ เทรนนะคะยังเป็นขาลงอยู่นะคะที่ Daily แล้วก็สัญญาณเทรน CCI นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อไม่มีเลยนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นเริ่มก่อตัวมา แต่ว่ากำลังก่อตัวมาน้อยๆนะคะ คือยังไม่เยอะมาก แต่ก็ ถ้าเป็นลักษณะของ ตัวที่ Time Frame Daily เองก็ถ้าเห็นสัญญาณ Red แล้วก็มีโอกาสที่จะดันราคาลงได้ค่อนข้างสูงอยู่ แต่อาจจะยังไม่ลง ง่ายหรือเปล่านั้นต้องไปเช็ค Time Frame เล็กกว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นมุมมองใหญ่เนาะ ไปดูที่ S4 นะคะ ที่ Time Frame S4 ราคาเมื่อวันศุกร์เรามองว่า ถ้าราคายืนเหนือ 1848 ไม่ได้นะคะ มันจะกลับลงมาอยู่ในกรอบ ซึ่งตอนนี้มันกำลังทดสอบกรอบล่างอยู่นะ เป็นกรอบเดิมที่เรามองเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็คือ support นี้ 1829.03 ณ ปัจจุบันราคาเพิ่งจะลงมา test 1923 เพราะฉะนั้นข้างบนมันก็เกิด red dot ด้วยเหมือนกันเหมือนที่ daily เลย แต่ว่าสัญญาณ over นั้นยังไม่ over นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าแรงซื้อมันหมดแล้ว มันไม่มีแรงไปต่อประมาณนั้นนะคะ แล้วถ้าในเคสที่มันหลุด 1829.03 มันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ แต่ในเคสที่มันจะลงต่อได้นะคะ คือว่าตอนนี้สัญญาณ Trend CI นั้น บ่งชี้ว่าแรงขายเริ่มก่อตัวมาใกล้เต็มนะคะ คือมันก็มีเยอะอยู่แต่มันยังไม่เต็ม เพราะฉะนั้นต้องตามดูหลังจาก แท่ง4ชั่วโมงถัดไปว่าแรงขายที่ก่อตัวมาจะก่อตัวสำเร็จไหม ถ้ามันก่อตัวได้สำเร็จนะคะ มันมีโอกาสหลุด 1829.03 และเลเวลถัดไปที่ราคามีโอกาสลงไปทดสอบได้อีกคือเลเวลแรกคือตรงนี้นะคะ แถวแถวราคา 1807.27 นะคะ แล้วถ้าแรงขายยังอยู่ได้ต่อเนื่องอีก มีโอกาสหลุดลงมาถึงนี้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ คือแถวแถว1775 ถึง 1776 นะ แถวแถวนั้นนะคะ แต่ให้มองเล็งแค่เลเวลแรกไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้แรงขายก็ยังไม่เยอะมาก แล้วก็แรงซื้อก็เริ่มพักตัวนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าณปัจจุบันเองที่ Daily กับ TS4 แรงซื้อเริ่มหมดแล้วนั่นเองนะคะ โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยหน่อย ตอนนี้ H4 ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ time frame H4 ขาลงยังได้เปรียบประมาณนั้นนะจ๊ะ เช็ค time frame ย่อย H1 นะ ที่ time frame H1 นะคะ ตอนนี้มีสัญญาณ over ระดับกลางเกิดขึ้น แล้วก็มี blue dot ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็กำลังจะต้องดูแล้วแหละว่าที่ time frame H4 แท่งถัดไปราคาจะหลุดตรงนี้ได้หรือเปล่า 1829 ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าราคาอาจจะเริ่มชะลอในการลงแล้ว เมื่อกี้ลงฟืบมาทีเดียวแล้วไกลเลยอะไรประมาณนี้จ้ะ เพราะฉะนั้นต้องตามดูต่อเนื่องนะ แต่ว่ามันยังไม่ over นะที่ time frame H1 คือมันเป็นดอกสีเหลือง แต่มันยังไม่ใช่ดอกสีขาว เพราะฉะนั้นถ้าแรงขายมันฟื้นใน time frame H4 มันก็มีโอกาสที่จะหลุดลงต่อแล้วก็ไปสนับสนุน time frame H4 ได้นั่นเองนะคะเทรนที่ H1 นั้นก่อนหน้านี้เป็นขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็ CCI นะคะบ่งชี้ว่าแรงซื้อหมดแล้ว แล้วก็แรงขายนั้นเริ่มพักตัวเล็กน้อยนะจ๊ะ ก็ยังมองว่ามีโอกาสเป็นเหมือนใน time frame H4 อยู่ แต่ก็ต้องติดตามดู มาดูที่ 30 นะคะ ที่ 30 จะเหมือน H1 เลย แล้วก็ข้างล่างนะคะ 30 ยังลงไม่สุดเหมือนกัน มาดูที่ 15 มาดู 15 ตอนนี้ลงสุดแล้ว แต่ถ้า 30 ยังไม่สุด H1 ยังไม่สุดเนี่ย ต้องตามดูแรงขายที่ time frame H4 แล้วล่ะว่าจะอยู่ต่อเนื่องไหม ถ้าอยู่ต่อนะคะ มีโอกาสลงมา test ข้างล่างเลเวลแรกที่ 1807 ได้ค่อนข้างสูง แล้วก็ในเคสที่มันจะหลุดลงมาได้ข้างล่าง 1776 จริงๆ คือแรงขายต้องมาเต็มนะคะ โอเค แต่ถ้าไม่หลุด 1829 ล่ะ ในเคสที่แบบมีอะไรพลิกแพลง มันก็มีโอกาสที่ราคาจะ sideway อยู่ในกรอบเดิมนะคะ ระหว่าง 1829 กับ 1848 นะคะ เพราะว่าแรงซื้อในทุกๆ time frame ตอนนี้มันน้อยมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วยิ่ง time frame หลักอย่าง H4 กับ Daily เริ่มตกแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสน้อยเหมือนกันที่จะขึ้นต่อประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่หลุดก็อาจจะมีโอกาส sideway ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าราคามีการพลิกนะคะ แล้วแท่ง4ชั่วโมงขึ้นไปยืนเหนือ 1848 ได้นะคะ ราคาก็มีโอกาสขึ้นไป test สูงได้กว่านั้นอยู่ วันนี้วงสวิงที่ด้านบนมันวัดให้แถวแถว 1868 นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าสูงกว่า 1868 ก็คือนู่นเลย 1898 นะคะ แต่ว่าเคสนั้นต้องมีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนหรือว่าแรงซื้อมันฟื้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ดูที่ time frame ใหญ่ H4 กับ Daily แล้วมองค่อนข้างเป็นไปได้สูงที่ แรงซื้อหรือว่าขาลงจะยังได้เปรียบนั่นเองนะคะ ก็ตามดูอีกทีก่อนว่าแท่งถัดไปจะหลุด support 1829 หรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะประเด็นที่มาตรการเยียวยาชุดเล็กนะคะเขายังไม่ได้เคาะออกมานะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาคุยกันอยู่นะ เพราะว่าในช่วงที่ เขาคุยกันก็คือ deadline วันที่ 11 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ข่าวนั้นอาจจะมีผลกระทบในบางช่วงก็ได้ ถ้าเกิดว่ามาตรการชุดเล็กมันออกมาได้ก่อนเนี่ย มันจะส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่าได้นะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ